ร้องร้องกลับบ้าน
ใส่แว่นไม่เดาใจไม่ถูก แต่ยาลาเนี่ยมันไม่ได้ใส่ไง คีย์ไม่รู้คีย์แล้วถูกไปแล้วก็เลยร้องใส่ใส่ชื่อเขาอ้อนไปหน่อย โปเข้าไป อืม ฮะพูดพูดพูดกับพี่ป่ะอ๋อโอเค
พาเงียบเลย <laughs> ข้ามมาลูกทุ่งนะครับอะไรนะฮะ
สีม่วงสองใบนะสีม่วงสอง
สองสีม่วงสองใบ
โอ้ย
ผมมุดไปได้เลยนะตัวเล็ก
มาเลย
ร้องจบก่อนแล้วเดิน
น้องจบก่อนนะโอเค น่ารักมากเลย
ไม่ต้องกลัว
เขาแบบว่าเชียร์เราเต็มที่ถึงจะเออบรรยากาศไม่เป็นใจนะครับ
ไม่งั้นก็หลับ
นั่งตาเหี่ยวกันเลย <laughs> ง่วงกันแล้ว
หนูเดี๋ยวก็พอ
หืม
เพลงนี้อีกเพลงก็พอแล้ว
โอเคครับ
ไฟฟ้าไปโรงเรียน
พรุ่งนี้ไปฟ้าไปโรงเรียนด้วย
เพลงนี้ไม่ได้เหรอเพลงนี้
ก็เพลงนี้ไง
ได้ได้
ของเขากำลังเปิดอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ต้องทะเลาะกันนะเดี๋ยวร้อง
อยากฟัง
อยากฟังใช่ไหม
แม่ก็อยากฟัง
ใช่ไหม
พูดตังมาแล้วเนี่ยเออเอามา
ต่อให้จะไม่มีแบงค์ม่วงสองใบผมก็ร้องอยู่ดี
อ้าวเดี๋ยวแม่เก็บเอา
ไม่ใช่แต่เตรียมมาแล้วก็ให้ได้นะไม่ไม่ไม่ พูดดักไว้ก่อนเดี๋ยวจะเก็บเขากระเป๋า
เก็บเลยใช่ไหม
ฮะ
เก็บเลยใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้ เตรียมมาแล้วเดี๋ยว มือถลอก คุณแม่เข้าห้องน้ำแล้วใช่ไหมครับ
ไปที่อะไรไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า มา
เพลงนี้แหละแล้วก็พอ
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
งานเพลงสุดท้ายครับเพลงนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ ตากฝนมาเพื่อที่จะมาดูพวกเรานะครับ ถือว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงขอบคุณจากใจพวกเราขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
มาไม่ว่าตังอยู่ที่แม่เขาว่า
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงศีรษะ ผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำแข้ง ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้ารอปานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็ คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา
ข้าเองมองข้า ว่าโหดกาลสมัย สุดที่เองทนได้ ตามใจเองเถิดแก้วตา จะเป็นหรือชายข้าก็ยังเคยหมูแบบของข้า เอ อยากจะรักข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อย
ไอ้หนุ่มบางใน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้างกางเกงขากวย คนสวยไม่ต้องมาคอย หากเจ้าบางเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้า งอย ข้าจะไม่คอยขวางตา
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง หนักหนา ข้าชอบไทยดำข้าส่งข้าเสริมคำพูดบางข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ใครเรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับผม แม้จะฝนตกแดดออกเท่าไหร่นะครับ ทุกคนก็มารอเรานะฮะ พวกเราชื่นใจ มากๆนะครับผม วงของพวกเราก็ อุปสรรคมากมายครับ <laughs> แต่ว่าพอมีแม่ๆทุกคนที่น่ารักแบบนี้ก็ชื่นใจครับ มีกำลังใจในการร้องเพลงต่อไป นั่งน่ารักมากเลยคุณแม่ โอ้ให้กำลังใจ นั่งนิ่ง ช่วยกันร้องได้นะครับผม ส่งท้าย ไอ้หนุ่มบ้านไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวย ถ้าเองช้างกางเกงขากวย คนสวยไม่ต้องมาคอยเพราะ อยากจะทิ้งข้าให้เศร้า หน่อย ข้าจะไม่คอยขวางตา
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุง สีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง หนักหนา ข้าชอบไทยดำข้าส่งข้าเสริมคำพูดบางข้า ข้าแต่งกับเองเองเป็นของข้า ให้เรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย มาตามพี่กลับบ้าน เมียมาตามขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ถ้าเกิดพวกเราผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับหวังว่างานหน้าคงจะไม่ไม่ไม่มีอุปสรรคแบบนี้แล้วเพราะว่ามันคงจะเปลี่ยนเป็นฤดูฤดูหนาวแล้วนะครับแต่วันนี้พวกเราก็ หวังว่าทุกๆคนคงมีความสุขกันใช่ไหมครับ วันนี้ผมเล่นกันเลยเวลาเลยเพราะว่ารู้ว่าทุกๆคนแบบมารอแต่เช้าเลย บัก เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงสิ มาตามแล้ว
หาวหาวมาหาวให้ดู
มาไล่แล้ว ก็งานงานที่ใกล้จะถึงเร็วๆนี้ก็ ยังไม่มีนะครับยกเลิก โดนยกเลิกไป นะครับแต่ก็ อยากขอบคุณทุกๆคนจากใจจริงเลยที่ขนาดฝนตกหนักขนาดนี้ก็ยังมารอดูพวกเรานะครับไฟฟ้ามีอะไรจะพูดไหมลูก ไม่มีไม่มี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม หนูง่วงอ่ะโฟกโฟก
ครับผมผมก็ในฐานะที่ว่ามาเอ่อ กับกับพี่ชายครั้งแรกนะครับในวงฐานะวงฟอร์แมนนะครับก็รู้สึก ฝนตกนะครับ <laughs> ตอนแรกก็กะจะเดบิวต์นะครับในวงนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เกิดปัญหาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็แก้ไขปัญหาโดยสุดความสามารถของพวกเรานะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับวันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มตันใจมากที่ว่าทุกคนยัง เฝ้ารอรับรับชมรับฟังพวกเราสองคนกับวงเรานะครับผมขอบคุณมากจริงๆครับ
วันนี้ครับจะไม่มี sound ดีๆแล้วก็เสียงเพลงไมค์เพราะๆครับถ้าเกิดไม่ได้พี่ๆทีมงานเสียงปรบมือพี่ทีมงานผมสักนิดนึงได้ไหมฮะ